นะคะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับตั้งเว่อนะคะ ก็คือแบบตั้งไม่ได้ถ่ายคลิปนานมากอะทุกคน เพราะว่า ตั้งขี้เกียจวันนี้เราก็จะ ไปไหนดู เราจะมานั่งเล่นเฉยๆนะทุกคนเพราะว่า มันไม่มีอะไรทำอ่ะแบบ วันนี้คือวันหยุดใช่ไหมแล้วเราสองคนก็สอบเสร็จแล้วก็อันนี้ก็คือปิดเทอมแล้วไงทุกคน แล้วก็เลยมานั่งเล่นกันตรงนี้นะคะ คือวิวดีมากอ่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นแบบกล้องหลังให้ดูนะ ดูมานี่ เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่15นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ10โมงกว่าๆนะคะ ทุกคนเอ้ยประมาณ8โมงนะคะ พูดผิดขออภัยเพราะว่า คนเยอะมากอะทุกคนวันนี้เป็นวันหยุดเหรอทำไมคนไม่ไปทำงานกันอะตั้งก็งงเหมือนกัน คนเยอะจริงๆวันเนี้ย โอเคเราขอพักผ่อนก่อนนะคะ
ตามแขนของเธอที่ทำให้คนคนนี้เหมือนเป็นคนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอ ฉันเป็นของเธอและจะไม่เป็นของใคร รอยยิ้มของเธอได้ทำให้คนคนนี้เกือบลืมหายใจ โอ้แค่เธอสัญญา แค่เธอสัญญากับฉันว่าจะรักกันเรื่อยไป